เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากมีอาชีพขนมครกครับ และฝึกเองทำเองไม่สำเร็จนะครับ หรือเรียนตาม YouTube นะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ทางเพจอร่อยต้องแคะนะครับ ก็มีคอร์สสอนสูตรขนมครกครับเรียนแบบง่ายๆครับสอนให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆนะครับ ว่าทางเพจนะครับสอนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่สอนนะครับก็คือเรื่องของการหยอดแป้งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มหยอดแป้งนะครับ ต้องเตรียมเบ้ายังไง ต้องใช้ไฟประมาณไหนนะครับ และต้องทำอะไรบ้างนะครับ และก็สอนเรื่องของการหยอดแป้งนะครับ ต้องหยอดแป้ง ประมาณไหนแค่ไหน ไม่ว่าจะหยอดแบบสูตรโบราณ หรือจะเป็นหยอดแบบเขย่านะครับ และสิ่งสำคัญครับคือการหยอดหน้ากะทินะครับ ก็จะสอนให้นะครับว่าต้องหยอดตอนไหนและหยอดแค่ไหนประมาณไหนนะครับ เพราะการหยอดหน้ากะทิสำคัญมากนะครับ ถ้าหยอดหน้ากะทิไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนะครับ ก็ทำให้ของเราออกมาไม่สวยได้นะครับ และสิ่งสำคัญสุดเลย สอนวิธีการวอร์มเบ้ายังไงนะครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ขนมครกเราแคะง่าย แคะร่อนแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะสอนให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็จะมาเรียนจะสอนให้หมดทุกขั้นตอนแบบนี้เลยครับแคะง่ายๆแคะร่อนๆสบายๆแบบนี้ครับไม่ต้องกังวลครับว่าแป้งติดกระทะครับไม่ต้องกังวลว่าจะแคะยากนะครับ สอนให้หมดแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่สอนนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ในคอร์สสอนสูตรขนมครกครับมีทั้งสูตรโบราณและสูตรชาววังนะครับ และก็จะสอนเทคนิคต่างๆ ให้อีกมากมายนะครับ สอนกันแบบไม่มีกักนะครับ สอนให้แบบตัวต่อตัวเลยนะครับ ถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มาเรียนที่บ้านได้เลยครับลุงตู่อยู่สมุทรสาครนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆก็เรียนทางออนไลน์ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดด้วยนะครับ ถ้าใครจะเรียนนะครับ ราคาค่าเรียนนะครับก็ 2,990 บาทครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ